อันมวยไทยนั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กปลาพันลูกหม้อว่ายอดคน มีพิษทั่วสารพางตลอดร่าง รู้ขมขน หากสู้คนต่อคน ประกาศท้าทั่วฟ้าดิน ท่านประธานครับณ บัดนี้ท่านชยันรัตน์รุ่งโรจน์วรรักษ์ครับเจ้าเมืองชยา ท่านณรงค์เสมียนเพชรครับ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอชยา ท่านสุวิมลแซ่อึ้งครับ ผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอชยา และคณะกรรมการจัดงานวันวิสาขบูชา มรดกชยามรดกโลก จะนำท่านเข้าสู่การชม ศิลปะอันดั้งเดิมของเมืองชยาครับ คือมวยชยา ท่านประธานครับ การต่อสู้ทุกชนิดเป็นมรดกโลก แต่มวยไทยยังเป็นมรดกไทย มวยไทยถือกันว่าเป็นต้นแบบแห่งภูมิปัญญากีฬาไทยครับ เป็นศิลปะของคนไทยที่น่าภาคภูมิใจ นักวิชาการกีฬามีความเห็นตรงกันว่า มวยไทยเกิดขึ้นพร้อมกับคนไทยครับ มีความเป็นมาที่ยาวนานควรอย่างยิ่งที่ลูกหลานไทยจะต้องช่วยกันรักษา มรดกอันมีค่านี้เอาไว้จนชั่วฟ้าดินสลายครับบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณครับท่านผู้ชมครับ ต้องหลั่งเลือดทุกหยดเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ให้คงไว้ซึ่งความเป็นเอกราช มวยไทยมีความละเอียดลึกซึ้งครับแฝงไปด้วยศิลปะและภูมิปัญญา ยากที่จะหาชนชาติใดมาเสมอเหมือน มวยไทยครับสัญชาตญาณที่ซ่อนพิเศษอยู่ในสายเลือด คือวิธีการต่อสู้ที่แยบยล โดดเด่น งดงามด้วยอาวุธ9ชนิดครับแต่กันสองหมัด สองเท้าสองเข่าสองศอก กับอีกหนึ่งศีรษะครับรวมแล้วเรียกว่านวอาวุธณดินแดนภาคใต้ ซึ่งมีพระบรมธาตุคู่เมือง รุ่งเรืองพุทธศาสตร์พุทธทาสปราชญ์โลก สวนโมกขพลารามลือนามศรีวิชัย ท่าไหมพรมเรียงทะเลเคียงหาดทรายแหล่งค้าขาย ไข่เค็มเติมเต็มด้วยมวยชยาเกียรติยศนักสู้คู่แผ่นดินครับตบัดนี้ท่านกำลังชมการไหว้ครู ของนักมวยไชยาจากค่ายวังชมพูลูกพระยมและค่ายมวยไชยาลือลั่นครับจอนพรัตน์แห่งบ้านเวียงไชยาครับท่านผู้ชมครับ มวยไชยามีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจครับท่านประธานครับ ในสมัยตอนปลายรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีนายพลขุนศึกจำนวน4คนด้วยกันครับ ได้บวชเป็นพระภิกษุและออกเดินธุดงค์มายังเมืองไชยา อันได้แก่พ่อท่านวินัยทรมาจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีเวียง พ่อท่านวัดตะเคียนครับได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดไตรรัตนากร พ่อท่านวัดเขาอ้อครับ ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดพัทลุง และพ่อท่านมา ซึ่งได้จำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งจับช้าง นี่คือประวัติศาสตร์ที่มาของมวยไชยาในเบื้องต้นครับท่านผู้ชมครับ นักงานพระเมรุกลุ่มขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์ ท้องทุ่งพระเมรุพร้อมพระเดชดัสกรกรุงเทพมหานคร ได้จัดให้มีการชกมวยหน้าพระที่นั่งครั้งใหญ่ครับ บรรดาเจ้าเมืองจากหัวเมืองต่างๆ ก็ได้ส่งนักมวยของตนลงทำการแข่งขันครับ และผลการแข่งขันในครั้งนั้น ได้เกิดนักมวยฝีมือดีอยู่3ท่านครับ ซึ่งองค์พระปิยมหาราชได้พระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นหมื่น อันได้แก่หมื่นมวยมีชื่อครับ หรือคนกลองจำนงทองสุดยอดนักชกจากเมืองไชยา ซึ่งมีความถนัดในการใช้ท่าเสือลากหางครับเข้าทุ่มทับยับหักกับคู่ประปักและเดี๋ยวท่านได้ชมครับท่าเสือลากหางของปลองจำนงทองในอดีต ทำอย่างไร ท่านที่สองคือมือแม่นหมัด สุดยอดนักชกจากที่ราบสูงเมืองโคราชซึ่งมีหมัดรุนแรงที่เรียกกันว่ามัดเวียงควาย จนได้ฉายาว่าขวาตายสายสลบครับ ท่านที่สามคือหมื่นชะงัดเชิงชก สุดยอดนักชกจากภาคเหนือลพบุรีเป็นผู้ที่มีเชิงชกฉลาด หลบหลีกรุกรับว่องไว ในที่สุดพี่น้องประชาชนคนชอบมวยในสมัยนั้นครับ กล่าวกันติดปากว่ามัดหนักมวยโคราชฉลาดมวยลพบุรีท่าดีมวยไชยา ท่าดีคือท่าเสือลากหางท่านประธานครับเดี๋ยวได้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงมวยไชยา เรายังมีบุคคลอีกสองท่านครับที่พวกเราชาวไชยาจะลืมไม่ได้เลย ท่านเป็นผู้สั่งสม มีอุปการะคุณต่อมวยไชยาเป็นผู้นำมวยไชยาไปเผยแพร่เชิงวิชาการในกรุงเทพมหานคร ท่านคือปรมาจารย์เขตศรียาภัยครับ และคุณแม่ชื่นศรียาภัย สองทายาทของพระยาวิชิตภักดีศรีพิชัยสงครามครับขำศรียาภัย เราขอระลึกบูชาถึงครูบาอาจารย์ของมวยไชยาที่ล่วงลับไปแล้วทุกท่านครับ ท่านเป็นผู้สั่งสมอบรม สั่งสอน สืบสายถ่ายทอดวิชามวยไทยโบราณสายไชยาครับ มิให้สูญหายไปจากแผ่นดินสยามและคุณความดีที่ท่านได้กระทำไว้นั้นครับ ขอให้ท่านรับรู้ไว้ว่า อนุชนรุ่นหลังครับ ได้เรียนรู้ ได้ศึกษา ได้ฝึกฝน จันลงให้คงอยู่วัฒนาซึ่งวิทยาแห่งมวยไชยาสืบต่อไปครับท่านประธานครับ นี่ครับดูลีลาการไหว้ครูครับ ดูลีลาการไหว้ครูของน้องผักบุ้งจอนพรัตน์ครับ นี่ครับ หรือว่านางสาวสุวพัฒน์นพรัตน์ สุดยอดนักชกจากเมืองสุราษฎร์ธานีครับ เพิ่งคว้าเหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นแห่งชาติครั้งล่าสุดเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วขอบคุณไปยังค่ายมวยจอนพรัตน์ด้วยครับที่ช่วยกันส่งเสริมให้งานวิสาขบูชามรดกไชยามรดกโลก ให้มีความสำคัญยิ่งในวันนี้ครับ เอาละครับดูท่าพระรามแผลงศรครับ นี่วันนี้เวลาน้อยเราไม่ได้บรรยายเรื่อง สรรพคุณของการไหว้ครูนะมีประโยชน์มากมายครับ นี่คือบรรพไทยบรรพบุรุษของเราได้คิดค้นเอาไว้ครับ และพระราชบัญญัติมวยพ.ศ. 2542 ครับได้บัญญัติไว้ว่า ผู้ใด ทำการชกมวยไทยบนเวทีต้องไหว้ครูครับ นี่คือประเพณีและวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ของมวยไทยท่านผู้ชมครับ เอาละครับ พระรามแผลงศรอีกครั้งหนึ่งครับ แสดงว่าแผลงถูกแล้วครับนะฮะ นี่คือเคล็ดลับ ในการไหว้ครูของมวยไชยาท่านผู้ชมดูครับดูความสง่างามของจันเจ้าวังชมพูลูกพระยงครับขวัญใจนักชกประบุญจิ้นปรับมือด้วยฮะ